กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนู ตำกุ้งสดใส่แซลมอนเหมือนเดิมนะเมนูนี้เป็นเมนูพระเอกคือรสชาติจัดจ้านสะใจแล้วก็แขกรับเชิญของเรา เราจะจัดแขกรับเชิญของเรา ก่อนเลย จะเป็น น้ำพริกปลาทูพ่อแม่พี่น้อง สุดยอด หิวข้าวมากเลย ก็เลยหาน้ำพริกมากินก่อนรองท้องเพราะว่า ตำกุ้งสดกับแซลมอนน่ะโหรสจัดมากพ่อแม่พี่น้อง ยอดฟักแม้วนึ่ง สดน้ำตำก่อนเลย จัดมาก หวานมันมากเลยแซลมอน ร้านเดิม สดมาก เอกลักษณ์ร้านนี้ เขาจะหั่นเป็นชิ้น ประมาณคำประมาณนี้ตลอดเลยนะ กุ้ง เนื้อเด้งมากเลยกุ้ง ขม ขมฉุนเหมือนวาซาบิ แซ่บสุดยอด มะนาวใช้ลูกใหญ่เนี่ยเม็ดใหญ่มาก ร่วงเต็มเลยเม็ด เนื้อนุ่มหวานมันมาก ได้น้ำลำไยเย็นๆสักแก้วนะพ่อแม่พี่น้อง เข้ากับเมนูนี้สุด ลืมแคบหมูเลยพ่อแม่พี่น้อง ผักกูดนึ่ง นึ่งแบบพอดีกรอบอร่อย สองตัวไปเลยเต็มปากเต็มคำ สองชิ้นไปเลย บิ๊กวิดบึ้ม โอ้ กุ้งสด หวานเนื้อเด้งมากเลย มีมะนาว เนื้อนุ่ม หวานมัน น้ำตำข้นๆ แซ่บหลาย เม็ดมะนาวเยอะจริงๆเลย <coughs> น้ำพริกปลาทูอร่อยมาก สุดยอดมากวันนี้ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้อร่อยมากแซลมอนสดเหมือนเดิมครับผมหวานนุ่มโอ้โหละมุนลิ้นมากเลยแซลมอนรสชาติน้ำยำน้ำตำดูน้ำยำน้ำตำนี่ โหข้นจัดมากแล้วก็ กุ้งสดเนื้อเด้งหวานโอ้โห เมนูกับแกล้มเนี้ย ยกนิ้วให้เลย ใครนั่งกินน้ำชากาแฟอยู่นะ โอ้ เหมาะเลยเมนูนี้นะ เป็นเมนูกับแกล้มชั้นเลิศเลยครับผม ก็คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ ก็ช่วงนี้ปลายฝนแล้วนะ เราจะเข้าหน้าหนาวกันแล้ว เราจะเข้าหน้าหนาวกันแล้ว แต่กรุงเทพนะครับผม ผมจะบอกไว้เลยว่าหน้าหนาวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะกรุงเทพนะ อากาศเย็น อาจจะมีแค่เย็นแต่ไม่หนาวเนาะ เย็นๆ นิดๆ กรุงเทพนอนแทบไม่ต้องใช้ผ้าห่มด้วยซ้ำไปเนาะ มันส่วนมากจะฝนกับร้อนนั่นแหละในกรุงเทพนะ ก็คลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม กระดิ่งนี่ผมจะบอกให้เลยว่าใครกดเนี่ยเราจะไม่ได้พลาดกันนะ เราจะไม่พลาดกัน ถ้าใครไม่กดเนี่ยเป็นบางครั้งอ่ะ หากันไม่เจอนะครับผมใน YouTube นะครับ เป็นบางครั้งก็ไม่เด้งขึ้นเนาะ เวลาผมลงคลิปฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ